คาถาพระอรหันต์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ นามรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตา ธัมมังสรณังคัจฉามิ นามรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตา สังฆังสรณังคัจฉามิ นามรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นามรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตา อนันตังพระวังพุทธัง อนันตังโคจรังธัมมัง อนันตังเรียงสังฆัง อนันตังโพธิมุตตมัง